สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลก crypto NFT รวมถึง GameFi ต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนครับ โอเคครับ เรายังคงอยู่ในโลกของตัว Loot อยู่นะครับ วันนี้ก็ถึง character ของตัว Loot Swag Avatar นะครับ ก็โดยตัวโปรเจกต์นี้มันจะเกี่ยวกับการแฟชั่นมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดถึง NFT ตัวนี้ให้ฟังนะครับ ก็ โดยตัวอันนี้ครับ Loot Swag ตัวนี้นะครับมันเป็นอะไรครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเว็บ3นะครับ ก็คือเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการแต่งตัวหรือเป็นแฟชั่นมากกว่าครับ คือแบบว่าเอาอวตารของเราครับที่ได้จากตัว Loot หรือว่า mloot ที่สร้างขึ้นมาแล้ว สามารถปรับแต่งอวตารแล้วก็เอามาอาจจะเอาในอนาคตอาจจะเอาไปเล่นเกม หรือเอาไปทำอะไรได้อะไรประมาณนี้ครับ โดยโปรเจกต์ของเขานะครับก็คือเป็นตัวที่เกี่ยวกับการสร้าง skin ครับ ปกติเวลาเราเล่นเกมก็จะเป็น skin นักรบหรืออะไรพวกนี้ก็คือเป็นล็อกแบบนี้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยตัวโปรเจกต์ของเขานะครับก็คือสร้างตัว NFT เพิ่มขึ้นมาครับก็เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับ ก็คือแบบว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นแฟชั่นตัวอื่นได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือแบบว่าสามารถเปลี่ยนทั้งตัวได้หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นไอเทมแต่ละชนิดก็ได้ประมาณนี้ครับ หรือถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปดูที่ Discord ของเขาได้นะครับ โดย Mint Founder Skin ครับก็คือมีทั้งหมด 500 กล่องนะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ก็ขายหมดแล้วนะครับ โดยพวก skin ที่เขาวางขายจะเห็นเมื่อกี้ครับ ที่แวบๆจะเป็นพวกชุดเห็นว่าชุดหุ่นยนต์หรือพวก ไอแปลกๆครับ จะเป็นชุดที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ปกติเราคือใส่ชุดนักรบอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า skin พวกนี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ collection NFT ในอนาคตของเขาอาจจะได้แบบ whitelist อะไรพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ของเขาครับ ซึ่งขายหมดไปแล้วนะครับ 500 ชิ้น โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไปลองเล่นกันนะครับว่าโปรเจกต์ของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือ skin ที่เอาคนที่มี skin แล้วก็มาแชร์นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งมาแชร์เมื่อกี้ครับนี่ผมลองเล่นดูแล้วก็สามารถทำได้ครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็พิมพ์ชื่อเลขของเราหรือว่าเนี้ยถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเราก็ไปลองดูที่ตัว OpenSea ของเรานะครับ ลองดูว่าเรามีเลขกระเป๋าไหน แล้วก็เอาตัวเลขกระเป๋านั้นนะมาลองพิมพ์ดูว่า ชุดของเราจะเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้ก็สามารถเอามาลองเล่นได้ หรือว่าเราลิงก์กับตัวของเว็บไซต์ก็คือเข้าตัวของเว็บ3 MetaMask ก็มันก็จะ login ให้เลยนะครับว่าของเรามีตัวไหนบ้างโอเคเดี๋ยวมาลองดูครับ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในนี้ก่อนก็ได้คือ สมมติว่าของผมมีตัวเลขนี้แล้วกัน สมมติว่าเราจะเอาเลขนี้ใช่ครับ312261แล้วก็พิมพ์ไป312261เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดมาเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมก็คือแบบว่าตัวนี้ที่เราได้มาก็เป็นแบบนี้เราก็สามารถแชร์สู่ community ได้ไหมเรากดแชร์ตรงนี้ครับเนี่ยแชร์ community ปุ๊บมันก็จะไปลิงก์อยู่ที่หน้า community ถ้าเกิดเราได้ไลค์เยอะหรือว่าคนถูกใจเยอะเราก็จะได้ขึ้นมาโชว์ตรง ranking นะครับ ประมาณนี้ก็ตอนนี้ก็ที่ดูก็ยังมีประมาณนี้ก่อนยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ก็เท่าที่มองดูโปรเจกต์ของเขาจะเป็นเหมือนว่า skin มากกว่า คือแบบว่าเราใส่ชุดพวกนี้แต่ว่า skin อาจจะเปลี่ยนได้ในอนาคต เช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมติว่าผมมีตัว hyperloot นะครับ ก็คือแบบว่าสมมติเรามีตัวนี้มีชุดนี้ เราอยากจะเปลี่ยนเสื้อเอาเสื้อเชิ้ตแบบนี้มาใส่เห็นไหมก็คือแบบเอาโปรเจกต์อีกอันชื่อ Bitmore เอามาใส่ในอวตารของตัวเราเนี่ยก็เป็น layer ที่เป็นโปรโตคอลเดียวกัน อาจจะดึงไฟล์จากอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับ cc0 ดึงมา แล้วก็เปลี่ยนชุดของเราในเกมก็ได้ อาจจะเป็นปกติใส่ชุดเกราะมังกร แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดเสื้อดอกไม้ ชุดเสื้อลำโพงอะไรพวกเนี้ย ก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะทำให้ตัวโปรเจกต์ของเรานั้น มันจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นจะได้ไม่จำเจ เช่นเราไปเก็บเวลแล้วก็ใส่ชุดมังกรอย่างเดียวอะไรเงี้ย Lood swag ก็น่าจะเอ้ย Lood swag ก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ โอเคครับ ต่อไปเพื่อนๆก็จะลองกดดูตรงนี้เลยก็ได้ครับ นี่เรากดตรงนี้เราก็จะดูว่าของเรามีอะไรบ้าง หรือจะกดตรงนี้เลยนะครับในกระเป๋าของเรานะครับ เราก็จะรู้ว่าของเรามีทั้งหมดกี่ตัวเห็นไหมครับ มีทั้งหมดกี่ตัวคือที่เรา mint loot มาแล้ว หรือว่า mloot มาแล้วของส่วนใหญ่ของผมจะมีแต่ mloot นะครับเนี่ย เราก็มาดูได้แล้วก็ปรับแต่งตัวละครของเราได้ เช่นอ่ะเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอะไรได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ก็อย่างที่เขาบอกว่าจะเป็นการเกี่ยวกับว่าคืออุปกรณ์ยังเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยน skin เปลี่ยนผิวเปลี่ยนตัวละครของเราได้เห็นไหมครับ อันนี้เสื้อที่ผมบอกอ่ะมันจะมีคือมันจะเป็น mloot ของเราอย่างเดียว ก็คือมีเซตของชุดนี้อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยชุดอะไรพวกเนี้ยก็คือยังปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ skin อะไรพวกนี้ครับเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นชุดอย่างเดียวของเรา ถ้าเกิดในอนาคตมันอาจจะเป็นว่าเราซื้อ skin มา เราจะเปลี่ยนอาวุธก็ได้ เปลี่ยนดาบก็ได้แต่ค่าพลังโจมตีเท่าเดิมอะไรประมาณนี้พอเราถูกใจแบบนี้เราตอนนี้มันเปลี่ยนได้แค่ skin อะไรประมาณนี้เราก็กด พอได้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ save ตรงนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปในคอมก็ได้ แล้วก็เอาไปโชว์ประมาณนี้ครับเนี่ยครับก็ประมาณนี้ก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับ โอเคก็โปรเจกต์ก็ประมาณนี้นะครับ ลองถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองมาเล่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ